เอาละยังไงมาร์คเกฮีบอกกับเพื่อนร่วมทีมว่าอยากจะย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลมากกว่านิวคาสเซิลซะอีกนะ เอาละยังไงสองแข้งหงสะดุ้งสล็อตเผยสิ่งที่ไม่พอใจแม้ลิเวอร์พูลจะบุกดับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ก็ตามที เอาละยังไงอดีตแข้งแมนยูเชื่อว่าลิเวอร์พูลชวดแชมป์แน่หากว่าไร้กลางรับขนาดแท้ วันที่น่าจดจำและความผิดพลาดของยอดกองหลังลิเวอร์พูลอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นข่าวว่ากำลังจะมีได้รับข่าวดีเร็วนี้นะฮะเกี่ยวกับการคว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์คนใหม่เข้าสู่ทีมหลังมีการรายงานข่าวว่ามาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของคริสตัลพาเลซที่ลิเวอร์พูลเคยให้ความสนใจในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นตอนนี้ตัวของผู้เล่นรายนี้ได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมของเขาบอกแล้วว่าตัวของเขานั้นต้องการที่จะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรที่ใหญ่กว่านิวคาสเซิลและก็มีโอกาสในการลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาลซึ่งนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นทางด้านของสโมสรนิวคาสเซิลถึงไม่สามารถที่จะเซ็นสัญญาในการคว้าตัวกองหลังรายนี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จนะ โดยตามการรายงานข่าวที่ออกมาจากด้านของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุเลยนะว่ามาร์คเกฮีนั้นแสดงความสนใจอย่างชัดเจนที่จะจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลมากกว่านิวคาสเซิลและตามข่าวที่มีออกมานั้นดูเหมือนว่ามาร์คเกฮีจะรีบคว้าโอกาสทันทีถ้าหากว่ามีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเข้ามาอย่างทีมที่ตัวของเขาแน่นอนว่าการย้ายทีมของมาร์คเกฮีเข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลนั้นเป็นความที่เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยแม้ว่าทางด้านของคริสตัลพาเลซไม่ต้องการจะขายออกจากทางทีมช่วงตลาดหน้าหนาวและก็ต้องการจะปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์ปีหน้ามากกว่าในครั้งนี้ก็ตามทีโดยสื่อรายงานยังรายงานต่อไปอีกว่ามาร์คเกฮีนั้นบอกกับเพื่อนๆของเขาว่าการอยากจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลมากกว่าที่อยากจะย้ายไปค้าแข่งกับนิวคาสเซิลแต่ถ้าว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาที่สโมสรคริสตัลพาเลซซึ่งนั่นก็ทำให้ไม่ได้มีการย้ายทีมเกิดขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนักเตะรายนี้ก็รู้สึกยินดีที่ตัวของเขานั้นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็กำลังเฝ้ารอคอยข้อเสนอจากลิเวอร์พูลอีกครั้งในช่วงตลาดซื้อขายครั้งถัดไป โดยแน่นอนนะว่าเป้าหมายของมาร์คเกฮีนั้นก็คือการย้ายไปร่วมทีมสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีนะฮะลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาลและก็ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปซึ่งนิวคาสเซิลนั้นไม่ใช่ทีมที่สามารถจะตอบโจทย์นี้ให้กับตนเองได้และที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็เป็นทีมเดียวนะฮะที่เรียกได้เลยนะว่า แสดงความสนใจในตัวของเขาและก็มีคุณสมบัติต่างๆครบถ้วนตามที่ตัวของเขานั้นต้องการอย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้เดียวกันนะฮะที่ลิเวอร์พูลจะหวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของมาร์คเกฮีอีกครั้งช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเนื่องจากว่าตอนนี้เฟอร์จิล ฟานไดค์ยังไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่จากทางด้านของสโมสรแต่อย่างใดและก็มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวฟานไดค์ออกจากทางทีมไปแบบฟรีค่าตัวและคว้าตัวมาร์คเกฮีเข้ามาแทนที่ในครั้งนี้ เอาละยังไงอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลได้เปิดเผยสิ่งที่ไม่พอใจที่จะบุกมาเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางอาร์เน่ สล็อตนะฮะผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูล ยอมรับนะว่าไม่พอใจกับจังหวะการเสียประตูแบบไม่ควรจะเสียจากความผิดพลาดของอลีสซง เบ็คเกอร์และก็อิบราฮิมา โกนาเต้ในเกมที่หงส์แดงบุกมาเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์สองต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยสล็อตเองก็ได้บอกว่าการคว้าชัยเป็นเรื่องที่ตามตีเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งการชนะเกมเยือนในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนั้นไม่ดีเลยเราเริ่มต้นเกมไม่ค่อยดีนักแต่ว่าสุดท้ายเราก็คุมเกมได้แต่ว่าคุณต้องยกเครดิตนี้ให้กับการแผนการเล่นของกรานี่โอนิลในครั้งนี้ด้วยแม้จะฟังดูแปลกๆก็ตามแต่เขาก็ทำได้ดีจริงในช่วงหกเกมหลังสุดเขามีแผนการเล่นที่ดีมากเลยนะสำหรับคู่แข่งทุกทีมและเขาก็ทำแบบนั้นกับเราในวันนี้แต่หลังจากช่วง สิบห้า นาทีหรือว่า ยี่สิบ นาทีแรกนั้นเราก็คุมเกมได้มากขึ้นและก็ทำประตูได้ ส่วนจังหวะที่ลิเวอร์พูลเสียประตูจากการสื่อสารที่ไม่ดีของอลีสซง เบ็คเกอร์กับอิบราฮิมา โกนาเต้นั้นสล็อตได้กล่าวว่าประตูที่เราเสียไปนั้นสามารถหลีกเลี่ยงได้และมันก็ไม่จำเป็นเลยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีนักเพราะเราคุมเกมได้เชื่อหมดแล้วการเสียประตูแบบนี้ทำให้พวกเขากลับสู่เกมได้แต่เรื่องที่ดีก็คือเรายิงประตูได้ทันทีและก็ทำให้เป็นสกอร์สองต่อหนึ่งในครั้งนี้ การนำจ่าฝูงนั้นทำให้รู้สึกดีอยู่แล้วคุณต้องการจะอยู่ตรงนั้นแต่ว่าในตอนนั้นตอนนี้นะฮะมันไม่ได้บอกอะไรเลยมากมายนักหากคุณมองไปที่วูฟพวกเขาก็อยู่ท้ายตารางคะแนนแต่วันนี้พวกเขาได้ได้ดีกว่าอันดับของพวกเขาไปอย่างมากหลังผ่านไปทั้งหมดสิบเก้าเกมมันจะบอกอะไรบางอย่างกับผมแต่ไม่ใช่หลังจากหกเกมในครั้งนี้อย่างแน่นอน เอาละยังไงงานนี้โอเว่นฮาร์กรีฟอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษเชื่ออาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลต้องเจอกับความยากลำบากในการนำหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะไม่มีกองกลางตัวรับขนาดแท้อยู่ในทีมนายใหญ่ชาวดัชเองเข้ามารับงานต่อจากทางด้านก่อนเจเกนครอฟที่อำลาสโมสรช่วงซัมเมอร์นี้และสามารถที่จะสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นที่นำทีมก้าวขึ้นมารั้งตำแหน่งจ่าฝูงได้อย่างยอดเยี่ยมที่สำคัญเขายังคงสร้างเดอะเรดกลายเป็นทีมที่เล่นได้อย่างดุดันและก็เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นสำหรับหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูล โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนั่นคือผลงานของไบรอัน กราเฟชเบิร์ก ที่สวมบทผู้เล่นหมายเลขหกได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งที่ไม่ได้มีตำแหน่งที่เขาถนัดนักแต่โค้ชอาร์เน่เองสามารถดึงศักยภาพของสตาร์ชาวดัชออกมาได้อย่างเต็มที่และก็กลายเป็นแข้งคีย์แมนที่ทีมขาดไม่ได้อย่างไรก็ตามฮาร์กรีฟซึ่งเคยเล่นให้กับหน้าของแมนยูและก็บาเยิร์นมิวนิกต่างมองต่างนะฮะมุมโดยชี้นะว่ากราเฟชเบิร์กนั้นไม่ใช่นักเตะที่ถนัดในการเล่นเกมรับและก็เดอะเรชไม่น่าจะได้แชมป์ลีกหรือว่าแชมเปี้ยนลีกหากไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับทำธรรมชาติอยู่ในทีมเหมือนสมัยที่มีจอร์แดนแฮนเดอร์สันกับฟาบินโญในขณะนี้เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เขาก็ไม่ใช่กองกลางตัวรับซึ่งมันคงจะเป็นเรื่องที่ดีเมื่อคุณลงเล่นกับทีมแบบนี้แล้วคุณเอาชนะได้เขาสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรอายุยี่สิบสองปีเขามีทุกอย่างแต่เขาก็ไม่ใช่กองกลางตัวรับที่เชี่ยวชาญนี่คือความแตกต่างนะ ผมคิดว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ชั้นยอดเขาเป็นนักเตะสไตล์ box to box ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเล่นกับใครแต่ผมคิดว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่าแชมเปี้ยนลีกคุณต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญกับพนักงานลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นมาแล้วตอนที่มีฟาบินโญ่หรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโบรดี้เป็นต้น ผมคิดว่าพวกเขายังคงต้องจัดการปัญหาตำแหน่งนี้แต่ก็ต้องยกเครดิตนี้ให้กับกราเฟชเบิร์กเขาคว้าโอกาสของเขาเอาไว้ได้และนั่นก็คือทั้งหมดที่คุณต้องการนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องการฐานะนักเตะคุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่เชื่อมั่นในตัวคุณและก็เขาพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วในขณะนี้ผมคิดว่าบททดสอบที่สุดหินกำลังจะมาผมประทับใจกับสิ่งที่เขาทำแต่ว่าผมเองยังคิดว่าเขานั้นต้องจัดการคว้าใครสักคนหนึ่งกองกลางตัวรับมาเสริมทัพในครั้งนี้ให้จงได้ เอาละยังไงลิเวอร์พูลนะผมบุกไปเก็บสามแต้มจากหน้าของวูฟได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งโดยอิบราฮิมาโฮโกนาเต้เป็นคนทำทำประตูขึ้นนำและก็ก่อความผิดพลาดจนทำให้ทีมตามโดนตามตีเสมอในครึ่งหลังโดยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจบลงด้วยชัยชนะของทีมเยือนด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งแต่สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้ผลการแข่งขันก็คือฟอร์มการเล่นของอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสที่มีส่วนทำให้ทีมคว้าสามแต้มสำคัญนี้ได้เจมส์เพียชนักข่าวจากหน้าของ The Atlantic ได้สะท้อนความคิดเห็นของบรรดาเดอะคอปหลายคนโดยกล่าวว่าแข้งเฟรนช์แมนเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีน่าประทับใจและก็น่าหงุดหงิดใจด้วยในเวลาเดียวกันซึ่งคำอธิบายดูเหมาะสมอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากผลงานของเขาตลอดทั้งเกมที่โมลินิวในแง่บวกนะฮะโคนาเต้ทำประตูแรกให้กับทางทีมได้ก่อนจบครึ่งแรก และก็ยังคงจะมีนะครับผมทางด้านของ สถิติของ โซฟาสกอร์นะฮะยังคงแสดงให้เห็นนะว่าเจ้าตัวนั้นชนะด้วยการดวลมากที่สุดในทีมห้าครั้งและมีความแม่นยำในการส่งบอลมากถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามด้านลบก็มีให้เห็นเช่นกันอดีตกองหลังบราซิลผู้นี้ก่อความผิดพลาดในจังหวะที่บรายันไอชนูรียิงประตูตามตีเสมอให้กับทางด้านของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์และก็ยังคงได้รับใบเหลืองจากการฟาวล์ที่รุนแรงนะฮะใส่มาติอุสกุนยารวมทั้งความพยายามในการส่งบอลยาวของเขาทั้งสี่ครั้งก็ล้มเหลวทั้งหมดเลยโดยผลงานที่ขึ้นลงๆเนี่ยทำให้เพียสเรียกว่าเป็นวันที่น่าจดจำและอยากจะลืมเลือน สำหรับโคนาเต้ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะการลงเล่นนักเตะที่มีสองบุคลิกคือสามารถสร้างความยอดเยี่ยมและก็หายนะไปพร้อมๆกันแม้จะมีข้อบกพร่องอยู่บ้างแต่ว่าโคนาเต้ก็ยังคงรักษาตำแหน่งตัวจริงในทีมเอาไว้ได้ตั้งแต่เกมเปิดฤดูกาลที่เอาชนะอีสวิททาวน์เมื่อหกสัปดาห์ก่อนซึ่งเขาลงสนามแทนที่จาเรคอนซ่าในครึ่งหลังซึ่งจากสถิติของฮูสกอร์นะฮะแสดงให้เห็นแล้วว่านับตั้งแต่ที่ยึดตำแหน่งตัวจริงถาวรคู่ขาของเฟอร์จิล ฟานไดจ์เป็นผู้เล่นที่มีความแม่นยำในการส่งบอลสูงเป็นอันดับที่สองในทีมคือ เก้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวลมากที่สุดคือ ยี่สิบสอง ครั้งและก็เคลียร์บอลได้มากเป็นอันดับที่สองคือ ยี่สิบเอ็ด ครั้งในขณะนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ